เปิดโฉมหน้าผู้ที่เหมาเสื้อเบิร์ดหนึ่งร้อยตัว เรียกได้ว่าเบิร์ดนั้นก็ได้กลับมาก่อร่างสร้างตัว หลังจากเสร็จพิธีงานอาลัยแฟนสาวแตงโมนิดาอีกครั้ง ซึ่งเขานั้นไม่ง้อเงินของคนในวงการสักบาทเดียว หลังมีคนคอยชวนไปออกรายการบ่อยๆ หรือหยิบยื่นโอกาสช่วยเหลืออย่างมากมาย โดยงานนี้เบิร์ดกำลังกลับมาเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าเหมือนเดิม ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเขานั้นทำแบรนด์ด้วยตัวเอง โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า Stoner บี เค เค Shop อีกทั้งงานนี้เบิร์ดก็ได้เตรียมกลับมาทำงาน ผลิตเสื้อลายที่แตงโมนิดาชอบ และเตรียมขายเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น โดยงานนี้แอนนาได้ออกมาเล่าเรื่องราวอัปเดตในรายการเผ็ดมันอันคัสว่า เร็วๆนี้เบิร์ดได้เตรียมทำเสื้อออกขาย เสื้อลายนี้เป็นเสื้อลายที่เคยออกแบบกับแตงโม โดยที่แตงโมบอกว่าลายนี้สวยชอบ เบิร์ดเลยกะจะทำเสื้อลายนี้มาขาย และทำจำนวนแค่ หนึ่งพัน ตัว แอนนาก็ถามเบิร์ดว่าทำไมไม่ pre-order ล่ะ เพราะว่าเบิร์ดก็ทุนไม่มาก เบิร์ดตอบว่าไม่เอาแอนนาเราทำเท่าที่เราไหว ดูสิ แล้วเชื่อไหมว่ารับรองขายนาทีเดียวหมดจ้าจ๋าฉันเชื่อ เพราะว่าคนที่รักและพร้อมที่จะให้กำลังใจเบิร์ดเยอะมาก แอนนาบอกว่าฉันจองไป หนึ่งร้อย ตัวแล้ว ไซส์ M ห้าสิบ ตัว และไซส์ L ห้าสิบ ตัว ยังไงก็ขอให้คุณเบิร์ดค้าขายดีธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ ขอขอบคุณสาวแอนนาที่ช่วยอุดหนุนเบิร์ดด้วยจ้า